กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟมาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ วันที่ 16 นะครับผม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านกอแก้ว ตำบลเด่นลาด อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับผม ในรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ฮอนกฮูกตาโตนะครับผม บั้งที่ 2 ยันประเทศไทยครับ บั้งที่ 3 แอดเทวดา 1 บั้งที่ 4 วิศวะการบิน 5 ส.พรพิมล 6 ถ้ำหยุ่น 7 ท้าวผาแดง 8 เทพทัพหลวง 9 ทองภักดี 10 อาจเมืองแสนนะครับ 11 ส.ราชวงศ์ 12 แอดเทวดา 2 13 เจนจิรา 14 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 15 วังสันติสุขบวกยอด IQ นะครับผม บ่ไลวังสิไลไผนะครับผม บั้งที่ 16 ลูกแก้วอีสาน 17 บุญทรัพย์เบิกฟ้า 18 ฟ้าใหม่หนองบัวแดง 19 เพชรภูธร 20 คู่โจสั่งลุยนะครับ ตุลาการโดยเรดาร์ตุตุนะครับผม เกิบอยู่ไส เกิบอยู่ไส <laughs> มื้ออื่นอาจจะไม่เหมือนวันนี้นะจ๊ะสมาชิกนะครับผม บั้งไฟนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ รายการบั้งไฟมี 20 บั้งนะครับผม ถ้าไปตรงตามปกนี่หวานเจี๊ยบนะครับผม <laughs> ส่วนมัดเดาของลุงหลอด มัดเดาทางสูงก็มีให้พี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ มัดเดาทางสูงเป็นความชอบส่วนโตนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนโตนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มีฮอนกฮูกตาโตนะครับผม เฮ้อ ฮอนกฮูกตาโตนะครับ ฟอร์มล่าสุดก็หวานเจี๊ยบอยู่นะครับผม ฮอนกฮูกตาโตนะจ๊ะสมาชิกนะครับ แล้วก็อีกบั้งหนึ่งเป็นบั้ง ส.พรพิมลครับ เป็นไฟเก่งครับ ถ้ำหยุ่นนะครับผม อีกบั้งหนึ่ง อีกบั้งต่อมาเทพทัพหลวงครับ บั้งต่อมาก็เป็น ส.ราชวงศ์ครับ บั้งต่อมาเป็นตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม หกบั้ง หกมัดเดานะครับ ส่วนวังสันติสุขบวกยอด IQ บ่ไลวังสิไลไผนะครับผม เดี๋ยวเฮาไปสืบหน้าฐานเอาละกันนะครับผม แต่เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นแอดเทวดาสองบั้ง เฮาก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ราคามันสูงนะครับผม ถามว่าเชียร์ได้บ่ ก็น่าสิได้คือกันนะครับ เพราะว่าเป็นบั้งไฟเก่งมากๆครับ บั้งไฟมือโพงนะครับ 400 เป็นว่าเล่น ยันประเทศไทยก็ไปเบิ่งเอาหน้าฐานนะครับผม เพชรภูธรนี่นะครับ ครูโจสั่งลุยนี่ก็ โอ้ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ ครูโจสั่งลุย ลุงหลอดงวดก่อนให้เป็นหมัดเด็ดกับหวานเจี๊ยบอยู่นะครับ ครูโจบ่ธรรมดานะครับผม ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับผม ไปให้กำลังแรงใจอ้ายเรดาร์ตุ๊ตุ๊นะครับผม ลุงหลอดก็อาจสิเอาลอตเตอรี่ไปขายนะครับ เพราะอาจขายบ่ยังเบิดนะครับ ผู้ใดเห็นลุงหลอดฝากสนับสนุนนะครับ ซอยซื้อลอตเตอรี่นำแน่เด้อนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ